ว่าน สมุนไพรไปขายในเมือง
เฮ้ยติงเว้ยเฮ้ยแค่นี้ยังวะไป
เอานี่ไปกินเลย
เออขอบใจไว้อ้าวเมียเองล่ะ
ยังไงไม่เห็นอ่ะ
อ้าวไม่เห็นที่ตั้งใจมาตามโถไว้รอนานแล้วไปได้เก็บสมุนไพรกัน
เออ
เออไป
ได้เก็บสมุนไพร
ไม่ใช่นายติ่งคนเดียวที่ออกไปหาโชคลาภ เพื่อหาไม้กฤษณา สมุนไพร บางกลุ่มชอบที่จะล่าสัตว์ เอาเนื้อไปขายในเมือง การเดินทางยากลำบากยิ่งนัก การเดินป่าในครั้งนี้ ทุกคนต้องผิดหวัง ไม่ได้อะไรติดมือกลับบ้าน เหมือนจะโดนเจ้าป่าเจ้าเขาทำโทษเอาแต่ทุกคนก็ไม่ย่อท้อ
โดนอะไรเนี่ยฮะโดนอะไร
สิ้นหวังในชีวิต
อะไรวะ
โอ้ย
เป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย ตะขาบกัดเฮ้ยเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยตะขาบกัดตายโอ้โหระวังระวัง มันปวดนะเนี่ย โอ้มันปวดนะเนี่ยโอ้ย แปะขอนเพชรไว้กดไว้ สักแป๊บนึงเดี๋ยวหาย
เออทำไว้นานแล้วทำไว้ยิงสัตว์ ไว้ยิงเก้ง
เออเอาไป
ไปเอาเฮ้ยติงส่งไฟมา
ไป เออ
ส่งครบมาเร็ว
เอาอีกดวงนะ
มาส่งปืนมา
มึงทำเล่นหนาเปล่าวะ
เอาปืนติง
อืม ปืนกู
แต่ก้าวเนี่ยเรานอนเนี่ย
นี่ มึงไปฆ่ามันเลย
อ้วนบึกเลยว่ะ
ปล่อยมันเถอะปล่อยมันเถอะ
โอ้โหอ้วนน่าดูเลย ติง
เรามาหาของป่า มาสมุนไพร ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันเออ
ปล่อยไปนะติงนะ
เสือเป็นฝูง ไก่ป่าด้วยนะไก่ป่า
ถ้าเราไปกันแบบนี้สัตว์ป่าหนีหมด
ไอ้พูดถูกว่าเหยินเล่าไงเนี่ย
แยกกันไปดิ
อ่ะกูไปทางนู้นไปเลย
ได้เลยได้เลยเดี๋ยว เข้าไปก่อน
ราคาล่ะ ฮะ เอาไว้โชคดีเว้ยเหยินด้วย
ทางนี้
มันจับมันจับกูมันจับกู โถ่
อะไรวะ
ยิงสัตว์เฮ้ย
อย่ายิงฉันเอง
โอ้ยตายไปแล้ว
พวกมึงล่าสัตว์ป่าอีกสิ กูห้ามอะไรมึงก็ไม่เชื่อ กูตายโหงแล้วสิ
ต่อไปไม่เอาอีกแล้ว
ยิงมาได้ดู
ใช่
พวกฉันจะไม่ล่าสัตว์แล้วจ้าพี่
จ้ะจริงจ้ะ
ข้าบอกเองแล้วเข้าป่าอย่าคิดล่าสัตว์ ภัยมันจะเกิดขึ้นกับตัวเอง
จ้ะจ้ะแต่จะเชื่อพวกพี่สองคนนะพี่สนนะ ตามทางเลยกลับไปถูก
การเดินป่าในครั้งนี้ ทุกคนต้องผิดหวัง ไม่ได้อะไรติดมือกลับบ้าน เหมือนจะโดนเจ้าป่าเจ้าเขาทำโทษเอา แต่ทุกคนก็ไม่ย่อท้อ สิ้นหวังในชีวิต
แม่มึง พรุ่งนี้พี่จะเข้าป่าไปหาสมุนไพรแล้วไม้กฤษณา ไปหลายวัน
จ้ะพี่ไปเถอะไม่ต้องห่วงฉันกับลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะเตรียมอาหารไว้ให้พี่ไปกินกลางทางนะจ๊ะ
ไปดูลูกที่วัดมั่งเปล่าเนี่ย
จ้ะฉันเพิ่งไปดูเมื่อเช้านี่เองหลวงพ่อยังชมเจ้าแดงท่องขันนาค เก่งมากเลยจ้ะ
ลงจากเขาครั้งนี้นะ คงจะได้ไม้กฤษณา ว่านสมุนไพรขายในเมือง คงจะได้บวชเจ้าแดงมาหรอ
จ้ะก็ดีเหมือนกันพ่อมึงฉันก็อยากเห็นชายผ้าเหลืองเจ้าแดงไว
คืนนี้อากาศหนาวจัง ผ้าเสร็จยังอ่ะ จะได้นอน
จ้ะเสร็จแล้วจ้ะ
พี่รอเดี๋ยว จะเดินป่าเนี่ยเดี๋ยวเกิดจะหิวกลางทางพี่เอาของไปกิน
โอ้เมียพี่น่ารัก
นะเดี๋ยวจะใส่
แม่เมียพี่น่ารักจังเลย
รักพี่คนเดียวแหละจะไปรักใคร
น้ำ โอ้หวานแหววเหลือเกิน น่าอิจฉาจังเลยไปกันยัง
ไปดิ
ไปเดินทาง
พี่เก็บไว้กินกลางทางนะจ๊ะ
จ้ะ ครั้งนี้พี่เข้าป่าหลายวัน พี่จะขึ้นเขาลูกเมือง
จ้ะขอให้พี่โชคดีนะจ๊ะขอให้ได้ของป่ามาขายเยอะๆนะจ๊ะ
มึงเรียกจังเลยกูได้ยินแล้ว
กับช้าจริงเลยเขาไปไหนแต่ไหนแล้ว
มันก็ต้องเล่นเจ้าที่เจ้าทางไปเอาไม้หอมด้วย ไป มึงน่ะมันยืดยากจริงๆเลยกูรอมึงตั้งนานแล้วเนี่ย
เดินดีๆดิ
อ้าว โอ้โห ไปไงบุญน้ำเพื่อนโอ้โหของป่าได้เยอะไปแล้วเนี่ย
ก็ได้มาบ้างนะ
สบายดีที่บาง
สบายดี
สบายดีสบายดีสบายดีเหมือนกันมาเขาเลยแล้วกัน มาเนี่ย กลัวเสือหรือ
รักกันเหรอเนี่ย เอารักกันมาก ว่าไง
มันน่าจะจริงไว้ที่เขาโน่นน่ะ
ไอ้จริงโอ้รู้จักจริงดีนะเนี่ย
รู้จัก
เพื่อนผมมันเพื่อนผมเดี๋ยวไปด้วยกันเลย
รอตั้งนานละมากันเหรอ
ช้าไปหน่อย ที่รอตั้งนาน
ไป เสียเวลาเดี๋ยวมันจะค่ำนะ ไป
พวกเขาทุกคนคงต้องใช้ชีวิตตามปกติออกหาไม้กฤษณา สมุนไพรธรรมชาติในป่าลึก ถึงจะลำบากยากเย็นแสนเข็ญเพียงใด พวกเขาทั้งหมดก็ต้องอดทนเพราะว่ามันเป็นอาชีพของพวกตน
สถานที่ตรงนี้นะ มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สมัยก่อนมีเมืองลับแล พวกกะเหรี่ยงน่ะมันจะมาหาของป่าพวกสมุนไพรเอ่ยยิงสัตว์ป่าพวกเก้งพวกกวางมาถึงนี้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องระวังตัวไว้ให้ดีเป็นเขตอันตราย
แต่เขาลูกโน้นอ่ะ ข้าเคยไปมาแล้ว มันมีเสือสมิง กลางคืนมันจะมีโอ้โหแปลงกายเป็นผู้หญิงสวยงามเหลือเกิน แต่หลงกลแล้วก็ โดนแน่
โอ้ยข้าไม่เคยกลัวเลยไอ้เสือสมิง ข้าพามาเยอะงูนะข้าไปเจองูนะ เดินเท่าขาเนี่ย
ฮะ
งูจงอางโอ้โห ไอเสือสมิงคิด
โอ้โห
ไปไกลๆงูเวลาเจอนะ
โอ้โห
วิ่งหนีแทบไม่ทัน
จริงฮะ
ข้าไม่เชื่อเองหรอก คุยเรื่องนี้ดีกว่า เรื่องสมุนไพร ว่าเราจะไปเขาลูกเนี้ย ว่าจะได้อะไรกลับมาบ้าง มันยังอีกไกลเหลือเกิน ข้าจะขึ้นให้สุดเขาเลย
ไอ้เขาสูงๆนะข้าก็อยากขึ้นไปเหมือนกัน ข้าขึ้นไปหลายทีแล้วไม่ถึงสักทีเลย เขาว่ามันมีสมุนไพรเยอะมากเลยเนี่ยเขาแหลมๆสูงๆอ่ะ และไอ้อะไรกฤษณานะก็เยอะมากเลยเนี่ย ถ้าเราได้มานี่ก็คงจะโอ้โหขายได้ราคางามเลยโอ้กำลังสวยงาม
โอ้โหโอ้โหได้เลยเว้ย
น่า
หลังจากได้พักผ่อนพอสมควร พูดคุยเรื่องราวชีวิตให้ฟังกัน ทุกคนออกเดินทางลงจากหน้าผา เพื่อเก็บสมุนไพรไม้กฤษณา
ตัวอะไร แต่กูแน่มึง ตายแน่เจ็บเจ็บ กูแน่ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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 
นั่นน่ะสิจะได้เอาไปแก้มเหล้าที่บ้าน
อาชีพของเราโดยตรงเป็นพรานป่าเราไม่ต้องฆ่าสัตว์ แต่เพียงหาของป่าไปขาย
ก็ลองให้พวกมันทำดู ว่ามันจะออกจากป่านี้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ฉันพูดเล่นนะพี่เก่งพี่ก็รู้ว่าฉันกลัวเสือจะตายไป
เฮ้ยอยู่ในป่า แต่ว่าพูดถึงเสือ เดี๋ยวมันจะเจอจริงๆ
เฮ้ยเสือน่ะข้างหลังแกน่ะเฮ้ย
อะไรวะ
<laughs> มึงเป็นพรานป่ามาได้ยังไง มันทำไมตาขาวอย่างนี้
ขนาดไม่มีเสือมามันยังขนาดนี้เลย ถ้าเสือมาจริงๆมันจะขนาดไหนวะ
หลอกคุณไอ้
ใจเย็นใจเย็น แหม่ล้อเล่นหน่อยเดียวนะ
อายุวัณโณ สุขัง พลัง
กูว่าจะไม่มาแล้วนะเนี่ยกูเดินดูเลิกหมดแล้ว
มันวิเวกวิโหวจริงๆ
เขาบอกกูนี่ตกหรือสือแม่จะตกหลุมพรางเลยขนาดนี้กูมาในป่าเนี่ยกูจะไปทางไหนเนี่ย มึงไม่ได้รู้เรื่องอะ มึงนี่สู้ซ่ากูบอกแล้วนะก็กูอย่ากลัวอย่ากลัว พี่ก็
การออกหาสมุนไพร ในวันนี้ทุกคนกลับหลงป่า มันช่างน่าแสนแปลกจริง
โอ้เดินจนเหนื่อยแล้วเนี่ย ไม่เมื่อไหร่จะทะลุสักทีเนี่ย
มันวกไปวนมาอยู่เนี่ย
ก็ยังอยู่ที่เดิมเลยเนี่ย เดินต่อดีกว่า
ไม่โผล่มามันหลงแน่เลย
ข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะ
ฉันไม่เคยทำร้ายสัตว์ป่าสักตัวเลยไม่เชื่อถามจริงๆดูสิ แม้แต่นกสักตัวข้าก็ไม่เคยฆ่าเลย แล้วพวกเราเนี่ยจะหาทางลงจากเขาได้ยังไง
คงต้องบนบานศาลกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขา ให้เปิดทางกับพวกเรา
เราพักกันก่อน ให้เหนื่อยแล้วค่อยเดินกันต่อ
ความอ่อนล้าทำให้ทุกคนพักผ่อนกัน
นี่อย่างที่จริงพวกเรานะน่าจะไปดูใกล้ๆมันจะได้รู้ไงว่ามันเป็นอะไรกันแน่
เฮ้ยเขาว่าอย่าไปเลยที่มันชัน มันสูงด้วย
นายปริก ถอนหญ้าข้างกายเพื่อจะปูนอนแต่ต้องตะลึงเมื่อเจอแหวนวงใหญ่เท่าหัวแม่เท้าคนโบราณ
เฮ้ย เจอแหวนเว้ย
อะไร
ข้าโชคดีไว้ได้แหวนเว้ยเจ้าป่าเจ้าเขาน่ะให้แหวนกับข้าแล้ว
ทุกคนจึงรีบช่วยกันถอนหญ้าบริเวณนั้น
จริงๆด้วยเนี่ย
เพื่อแสวงหาโชคลาภกัน แต่ทุกคนก็ต้องผิดหวัง
มันต้องมีอีกแน่เลยแถวนี้
แต่ในติ่ง กลับเจอรอยเท้า
เจอรอยอะไรวะ เฮ้ยดูดิ เฮ้ยเจอรอยอะไรวะเนี่ย
โอ้โห มันแปลกเว้ย มีก้นหอยเนี่ย
โอ้โหนี่มันต้องเป็นเมืองมหัศจรรย์แน่นอน
รอยเท้าที่ทุกคนเห็นเป็นรอยเท้าที่ทุกคนแปลกใจ นายติ่งนึกในใจว่า จะเป็นรอยอะไรก็ช่าง ทุกคนขอพรให้กลับบ้านได้อย่างปลอดภัย ทุกคนจึงลงจากเขากลับไปหาลูกหาเมียอย่างปลอดภัยดังอภินิหาร
ฉันดีใจจริงๆเลยที่พี่กลับมา
พี่หลงป่า ไม่เคยหลงป่าเหมือนครั้งนี้เลย พี่มีดอกไม้มาฝาก
เอาพี่ เมียรออยู่พอดีเลย
โอ้โหคิดถึงแทบแย่เลยเนี่ย
โชคดี
กลับมาแล้วเหรอจ๊ะพี่
พี่ได้สมุนไพรมันต้องหลายอย่างและมีมันมาฝากด้วย
จ้ะพี่ พี่เราขึ้นบ้านจะหาน้ำเย็นๆให้ดื่ม จะต้มมันให้พี่กินนะพี่นะ
ไป
เหนื่อย
หลังจากนั้น นายติ่ง ก็ได้นำบุตรชายไปอุปสมบทที่วัดพลับ ตำบลเมือง อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ในสมัยนั้นหลวงพ่อเพชรได้เป็นเจ้าอาวาสและมีตำแหน่งเป็นเจ้ามณฑล หรือถ้าสมัยนี้ก็เรียกว่าเจ้าคณะจังหวัดเมื่อบวชลูกชายเสร็จเรียบร้อยพวกเพื่อนก็กลับไปจนหมด คงเหลือนายติ่งที่อยู่กับการเป็นอยู่ของลูกชาย จึงกลับไม่ทัน จึงถือโอกาสอยู่เที่ยวงานวัดในวันรุ่งขึ้น เป็นงานเทศกาลปิดทองรอยพระพุทธบาทนายติ่งเข้ามาปิดรอยพระพุทธบาทกับชาวบ้านด้วย พอมองเห็นรอยพระพุทธบาทที่มีรอยกงจักร รอยเท้าที่มีก้นหอย นายติ่งจึงจำได้ว่าเขาเคยเจอมาก่อนบนยอดเขาข้างบน จึงตัดสินใจเข้าไปหาหลวงพ่อเพชร
ไปกราบไหว้รอยพระพุทธบาทมาหรือยัง ถ้าไม่มีบุญวาสนาเนี่ยไม่ได้กราบไหว้กันง่ายๆนะ แล้วเดี๋ยวคณะกรรมการเนี่ยเขาจะส่งกลับไปแล้ว
ครับ ผมไปกราบสักการะมาแล้วครับคุณท่าน
รู้สึกเป็นยังไงบ้าง จิตใจสงบขึ้นไหม
ครับ ผมคิดว่าผมเคยเห็นรอยพระพุทธบาทแบบนี้มาก่อนครับ
โยมเคยเห็นมาก่อนนะ แล้วรอยพระพุทธบาทเนี่ยอยู่ในจังหวัดเราหรือเปล่า
ผมกับเพื่อนออกหาของป่าขึ้นไปบนเขาพวง เคยเห็นรอยพุทธบาทเนี่ยเหมือนกับที่วัดนี่แหละครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง เราก็จะมีรอยพระพุทธบาท ไว้กราบไหว้เหมือนกับที่อื่น อาตมา จะส่งรองเจ้าวาดไปกับโยม ดูซิว่าเป็นจริงหรือไม่
ผมนำทางพาไปดูได้ครับขอบคุณท่าน
ท่าน ไปตามรองเจ้าวาดมาพบอาตมาหน่อย
ครับคุณพ่อ
คืนนี้พักที่วัดนี้สักคืนนะโยมนะ พรุ่งนี้ค่อยเดินทางกลับกัน ถ้าเป็นจริงเนี่ย อาตมาจะไปจัดการเป็นนะ
ครับ
นายติ่งกับเพื่อน พาพระครูท่านรองเจ้าอาวาสไปพิสูจน์ความจริง ที่นายติ่งได้พบเห็นการเดินทางต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในการบุกป่าเขา แต่พระองค์ท่านทั้งสองก็ไม่ย่อท้อ
ไกลเหมือนกันเนาะ ไกลยังเนี่ยโยม